สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สอง ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้านะครับ เราเตรียมคริสต์มาสกันนะครับแล้วอาทิตย์ที่แล้วเราก็ เตือนกัน แรงนะครับก็คือว่าเราอาจจะไปฉลองคริสต์มาสแบบไม่ลึกซึ้งปีแล้วปีเล่านะครับก็เลยอาทิตย์ที่แล้วก็เตือนกันว่าให้เข้าใจความหมายแท้จริงของคริสต์มาสนะครับก็คือการพ้นจากบาปเพราะพระกุมารเจ้ามาบังเกิดในโลกนี้ไถ่บาปเรา ทำให้เราเดินกลับไปบ้านพระเป็นเจ้าอย่างมีความสุข ไม่ใช่เรื่องผิดเราควรมีความสุข ความสนุกสนานในเทศกาลคริสต์มาส คริสต์มาสที่ไม่รื่นเริง ไม่ชื่นชมยินดีไม่สนุกสนาน นี่สิผิดปกติ แต่ก็ยังมีอะไรมากกว่านั้น ในขณะที่อาทิตย์ที่แล้วเราเตือนกันบอกว่าไม่ใช่ลูกไปฉลองคริสต์มาสแบบคนไม่รู้เรื่องความหมายแท้จริงเอาแต่สนุกสนาน ก็แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเราฉลองคริสต์มาสแล้วเราสนุกไม่ได้ไม่ใช่นะครับ บทภาวนาของประธานในพิธีมิสซาก่อนที่เราจะนั่งฟังพระคัมภีร์ในวันอาทิตย์นี้มีว่า ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพและพระทัยกรุณาขออย่าให้การงานฝ่ายโลกนี้เป็นอุปสรรคขัดขวางข้าพเจ้าทั้งหลาย เนี่ยครับมันมีประโยคนี้อยู่ในนั้นด้วยนะครับเขาพระศาสนาเนี่ยจงใจบทภาวนาของประธานนี่สำคัญนะครับให้เราภาวนาคุณพ่อภาวนาแทนคนทั้งวัด แล้วพอภาวนาเสร็จคุณพ่อก็จะลงท้ายว่าทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายแล้วพี่น้องทั้งวัดก็ตอบว่าอาเมนแปลว่าเห็นด้วยกับคุณพ่อขอให้เป็นไปอย่างนั้น อย่าให้การงานฝ่ายโลกนี้เป็นอุปสรรคขัดขวางข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งกำลังรีบเร่งไปรับเสด็จพระกุมาร โปรดสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้ได้รับปีชาญาณจากสวรรค์ รู้จักปฏิบัติตนเหมาะสมเพื่อจะได้ไปอยู่ร่วมกับพระองค์ท่านด้วยเถิดพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร อาเมน ขออย่าให้การงานฝ่ายโลกเป็นอุปสรรคขัดขวางข้าพเจ้าทั้งหลาย สะท้อนมาจากบทอ่านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เตือนเราว่าอย่าให้คริสต์มาสปีแล้วปีเล่าผ่านไปโดยมีแต่ความสนุกรื่นเริงภายนอก สารวนอยู่กับการประดับประดาภายนอกมารู้ตัวอีกทีคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วโดยไม่ได้สนใจองค์พระเยซูเจ้าเลย ไม่ได้ประดับประดาภายในดวงใจให้พระกุมารมาบังเกิดในตัวเรา ด้วยการไปรับศีลอภัยบาปหรือสวดภาวนาสนทนากับพระกุมารเจ้าบ้างเลย อาทิตย์นี้เราเตรียมใจของเราด้วยบทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์อีกแล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วอิสยาห์ เตือนเราว่าเราจะ ได้กลับบ้านนะครับเราจะได้ไปวัดมีความสุขที่เราไปได้เพราะพระกุมารมาไถ่บาปเรา ในอาทิตย์นี้เป็นคำเทศของอิสยาห์อธิบายพระบุคลิก ของพระผู้ที่จะเสด็จมา ช่วยเหลือชาวอิสราเอล ให้กลับบ้าน พ้นจากการเป็นเชลยในกรุงบาบิโลนนานห้าสิบปี คือการจะกลับจากเป็นเชลยบาบิโลนไปเป็นเชลยบ้านเขาห้าสิบปีแล้วจะกลับมาเนี่ยต้องมีคนมาช่วย คนที่มาช่วยเป็นพระเป็นเจ้าทรงแทรกเข้ามาในประวัติศาสตร์มนุษย์ นะครับแล้วประกาศกอิสยาห์ได้อธิบายบุคลิกของคนคนนั้น นะครับเป็นใครมาจากไหนทุกคนก็รอคอยเอ๊ะเราจะได้กลับบ้านเราจะได้กลับมาเอ่อเป็นประชากรที่มีศักดิ์ศรีของพระเป็นเจ้าใหม่ใครนะจะมาช่วยเรา ท่านผู้นั้นจะบังเกิดในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด ประกาศกอิสยาห์ใช้คำว่านอหนึ่งจะแตกออกจากจากแตกออกจากตอของเจสซี นอหนึ่งจะแตกออกจากตอของเจสซี ตอไม้เนี่ยเวลาเราไปตัดต้นไม้แล้วเหลือแต่ตอเนี่ย มันตายแล้วครับรดน้ำเท่าไหร่มันไม่มีอะไรงอกขึ้นมาแล้วไม่เป็นตอไม้มันตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเรียกตอไม้ แต่อยู่ๆวันหนึ่งมันมี หน่อแตกออกมามีกิ่งแตกออกมา เจสซีเป็นใครเจสซีเป็นบิดาของดาวิดเวลาเขาถูกกรุงบาบิโลนมาทำลายพระวิหาร เผาพระแท่นบูชาทำลายกำแพงกรุงเยรูซาเล็มกวาดต้อนคนไปเป็นเชลยที่บาบิโลน มันเหลือแต่ตอแล้วครับคือมันไม่สามารถจะจะเป็นชาติได้แล้วมันเหลือแต่ตอ แต่ประกาศอิสยาห์บทเดียวเราจะกลับบ้าน จะมีหน่อหนึ่งแตกออกมาจากตอของเจสซีเธอกลับบ้านก็กลับสิแต่ จะมีหน่อหนึ่งแตกออกมาจากตอของเจสซีแปลว่าการกลับมาครั้งที่จะมีคนคนหนึ่งมาช่วยเรา แล้วเมื่อกี้พ่อบอกว่า ประกาศกอิสยาห์บอกบุคลิกของคนที่จะมาคือเขาจะมาในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดเพราะว่าหน่อนี้มันแตกออกมาจากตอ ของเจสซีเจสซีเป็นบิดาของกษัตริย์ดาวิด ราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดจะมีใครคนหนึ่งบังเกิดมา พระกุมารเกิดมาในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดครับเพราะนักบุญยอแซฟเป็นคนในเชื้อพระวงศ์กษัตริย์ดาวิด ท่านผู้นั้นจะมาบังเกิดในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด หน่อหนึ่งจะแตกออกจากตอของเจสซี เมื่ออาณาจักรบาบิโลนมาเผาพระวิหาร ทำลายกำแพงกรุงเยรูซาเล็มจับพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวยิวไปเป็นเชลย ราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดคล้ายตอไม้ถูกตัดทิ้งไปแล้วตอไม้รดน้ำเท่าไหร่ก็ไม่มีวันกลับมาออกใบงอกกิ่งก้านได้อีก แต่บัดนี้พระเจ้าจะให้มีหน่อแตกออกจากตอของเจสซี เจสซีเป็นบิดาของกษัตริย์ดาวิดผู้ที่จะเสด็จมาท่านจะมีบุคลิกดังนี้ หนึ่ง พระจิตของพระเจ้าจะพำนักอยู่เหนือเขาโอ้คนที่จะมาช่วยเราคนที่จะมาช่วยให้รอดพระจิตประทับอยู่กับเขา คือจิตแห่งปรีชาญาณ ความเข้าใจ จิตแห่งความคิดอ่าน และอานุภาพ จิตแห่งความรู้และความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลาเรารับศีลกำลังนะครับแล้วเราบอกว่าเราจะได้รับพระคุณของพระจิตเจ็ดประการพระดำริสติปัญญาความคิดอ่านกำลังความรู้ความเข้มแข็งความเลื่อมใสศรัทธาเจ็ดประการ มาจากพระคัมภีร์ตอนนี้นี่เอง ท่านผู้นั้นที่จะเสด็จมาจะมีบุคลิกดังนี้ประกาศอิสยาห์บอกหนึ่ง พระจิตของพระเจ้าจะพักอยู่กับเขา จิตแห่งปรีชาญาณ ความเข้าใจจิตแห่งความคิดอ่านและอานุภาพจิตแห่งความรู้และความเคารพยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า อิสยาห์ยังบอกบุคลิกของคนคนนั้นอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ บุคลิกของคนที่จะมาช่วยเรากลับบ้านนะครับ เป็นพระผู้ไถ่ที่จะเสด็จมาพระจิตจะประทับอยู่กับเขานะครับ แล้วจำได้ไหมครับวันที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นบัพติสต์พอขึ้นจากน้ำทันทีก็มีเสียงดังจากฟ้าเป็นเสียงพระบิดาว่า นี่คือบุตรที่เราโปรดปรานและมีนกพิราบสีขาวหมายถึงพระจิตเจ้า มาสถิตอยู่กับพระองค์ พระจิตเจ้าทรงเจิมพระองค์ทรงนำพระองค์เสด็จไปที่ใดก็มีแต่กระทำความดีโอ้ท่านผู้นั้นจะมีพระจิตเจ้า บุคลิกข้อที่สองนะครับจะไม่พิพากษาตามที่ตาเห็น ไม่ตัดสินตามที่หูได้ยิน พระเยซูเจ้าทรงมองเข้าไปในจิตใจของเราไม่ใช่เสื้อผ้าตำแหน่ง ยศถาภายนอกที่เราสวมใส่ ดังนี้พระองค์จึงทรงพิพากษาคนยากจนด้วยความชอบธรรม มิใช่ตามค่านิยมร่ำรวยยากจนที่สังคมนับถือกัน พระองค์ทรงมองก็เป็นลึกในจิตใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นบุคลิกอย่างที่สองของท่านผู้นั้นจะไม่พิพากษาตามที่ตาเห็น ไม่ตัดสินตามที่หูได้ยิน บุคลิกข้อที่สาม คำพูดของเขาเป็นเหมือนไม้เรียวที่เฆี่ยนตีผู้คนบนแผ่นดิน ลมปากของเขาประหารชีวิตคนอธรรม คำเทศของพระเยซูเจ้าทำให้ระบบอยุติธรรม สั่นคลอนนะครับ ความอยุติธรรมในสังคมเริ่มเริ่มเริ่มไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าพระเยซูเจ้ามาชำแหละความอยุติธรรมนะครับ คำเทศของพระเยซูเจ้าทำให้ระบบอยุติธรรมสั่นคลอน ฟาริสีและสมณะที่เอาตัวบทธรรมบัญญัติมาข่มเหงคนบาปต้องกลับไปปรับปรุงตัว หันมาใช้ความรักเพื่อให้กำลังใจและให้โอกาสแก่คนบาปนะครับ การเอาธรรมบัญญัติมาปราบปรามคนบาปโดยยกตัวเองขึ้นข่มเขา เราจะต้องกลับไปหันมาใช้ความรักเพื่อให้กำลังใจและให้โอกาสแก่คนบาปคำพูดของท่านผู้นั้นเป็นเหมือนไม้เรียวเฆี่ยนตีผู้คนบนแผ่นดิน ลมปากของเขาประหารชีวิตคนอธรรมคำเทศของพระเยซูเจ้าทำให้ฟาริสี ต้องเปลี่ยนแปลงความประพฤติ บุคลิกข้อที่สี่นะครับความชอบธรรมจะเป็นดั่ง ผ้าคาดสะเอว ความซื่อสัตย์จะเป็นเหมือนเข็มขัดคาดบั้นเอวของเขา บุคลิกของท่านผู้จะเสด็จมาอยู่ข้างคนจน ช่วยเหลือผู้ถูกข่มเหงที่ได้รับแต่ความอยุติธรรมในชีวิต ผ้าคาดเอวของคนโบราณนี่เป็นเครื่องหมายแสดงตำแหน่งนะครับฐานะนะครับถ้าเกิดเป็นขุนนางชาวจีนเขาก็จะมีเข็มขัดแล้วหัวเข็มขัดก็จะบ่งบอกฐานะว่าเขาอยู่ในตำแหน่ง ใดหัวเป็นหยกหัวเป็น หินที่มีค่าหรือหัวเป็นโลหะเงิน ชาวยิวเขาไม่ได้ใช้หินใช้โลหะแต่เขาใช้ผ้าผ้าคาดเอวเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มียศถาตำแหน่งนะครับผ้าป่านเนื้อดีราคาแพงผ้าสีที่กำหนดไว้เพราะฉะนั้น ความชอบธรรมจะเป็นดั่งผ้าคาดเอว ท่านผู้นั้นไม่ได้เอาผ้าป่าน ผ้าสีอะไรมาบ่งฐานะแต่เอาความยุติธรรม คาดเอว ความซื่อสัตย์จะเป็นเหมือนเข็มขัดคาดบั้นเอวของเขา บุคลิกของท่านผู้จะเสด็จมาจะอยู่ข้างคนจน ช่วยเหลือผู้ถูกข่มเหงให้ได้รับความ ยุติธรรม ซึ่งบางทีเราก็อยู่ในสังคมก็โดนกระทำเช่นนี้อย่างยาวนานในชีวิต ไม่ได้รับความยุติธรรม และมีแต่คนมองเราแต่เพียงภายนอก ไม่มีใครเห็นส่วนลึกที่เจ็บช้ำน้ำใจในจิตใจของเราเลย แต่ท่านผู้นี้มีความชอบธรรมเป็นดั่งผ้าคาดเอวนะครับ มีความซื่อสัตย์เป็นเหมือนเข็มขัดคาดสะเอว บทเทศของประกาศกอิสยาห์สองอาทิตย์ผ่านมาก็มีความเป็นกวีอยู่สูงนะครับแต่ก็ทำให้เรามองไปยังองค์พระกุมารเจ้าที่จะเสด็จมาท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่จะเสด็จมามีบุคลิกพระจิตประทับอยู่กับท่านนะครับ ไม่พิพากษาตามที่ตาเห็น เราจึงเรียนรู้ว่าเราเห็นเด็กน้อยนอนในรางหญ้า แม่พระนบุญยอแซฟ ฝูงแพะแกะโคลาชุมพาบาล เราไม่ตัดสินตามที่ตาเห็น แต่เรากลับเทิดทูนท่านผู้นี้รู้เลยว่าท่านผู้นี้เป็นพระผู้ไถ่ ที่มาบังเกิดในโลกนี้ เราจะมาถึงบทพระวรสารนะครับบทพระวรสารของนบุญมัทธิวเล่าบรรยากาศที่ยอห์นบัพติสต์กำลังเตรียมใจผู้คนให้รับฟังพระเยซูเจ้า ยอห์นอ้างคำเทศของประกาศกอิสยาห์ เบรกแล้วนะครับแสดงว่าประกาศกอิสยาห์นี่เขาสำคัญนะครับเวลายอห์นบัพติสต์เตรียมทางให้พระเยซูเจ้าจะออกเทศสอนนะครับต้องไปอ้างคำของประกาศกอิสยาห์แล้วคำไหนครับ ประกาศกอิสยาห์บอกว่าจงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด ราวห้าร้อยห้าสิบปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมา ประกาศกอิสยาห์บอกชาวยิวว่าพวกเขากำลังจะพ้นการเป็นเชลย ที่กรุงบาบิโลน แล้วได้กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม การกลับบ้านครั้งนี้เป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า ท่านจึงประกาศว่าจงตัดทางให้ตรงสำหรับพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยเรา คือบาบิโลนอยู่ทางนี้นะครับแล้ว เยรูซาเล็มอยู่ทางนี้สมมุตินะครับตามมือพ่อนะครับเราไม่ได้กางแผนที่แต่ดูตามพ่อ จากบาบิโลนเราจะได้กลับบ้านกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยในสมัยโบราณไม่มีใครเขาเดินตรงเดินไม่ได้เพราะตรงนี้มันเป็นทะเลทรายอาระเบีย เขาจะต้องเดินไปลูบโค้งขึ้น แล้วมาเยรูซาเล็ม แต่ การช่วยให้รอดครั้งนี้กลับบ้านครั้งนี้เป็นงานของพระเจ้าคือว่าเธอเดินตรงมาเลย จงตัดทางของพระเจ้าให้ตรง เธอเตรียมใจแล้วตัดตัดทางพระเจ้าจะทำอัศจรรย์เป็นเส้นตรง นะครับ เพราะฉะนั้น ยอห์นบัพติสต์ เขาก็เลยอ้างคำของประกาศกอิสยาห์นะครับ ว่าจงตัดทางตรงสำหรับพระเจ้าก็มีความหมายว่าเตือนจิตใจผู้คนว่า เช่นกันเธอก็เหมือนกันเธออย่าโอ้เอ้พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาเทศแล้วนะยอห์นบัพติสต์ก็เตรียมใจผู้คนบอกว่าจงตัดทางให้ตรงเพราะว่า พระเป็นเจ้ามาช่วยให้รอดแล้ว มันก็เป็นประโยคที่เราควรจะอ่านในเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมครับ พระกุมารมาบังเกิด เป็นทางตรงที่สุดแล้วคือพระมาในโลกไม่อ้อมค้อมแล้วนะครับนะ การกลับบ้านครั้งนี้เป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าท่านจึงประกาศว่าจงตัดทางให้ตรงสำหรับพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยเรานะครับ เราจึงเห็นว่าคำของประกาศกอิสยาห์ในสมัยโบราณ อิสยาห์มีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าและยอห์นบัพติสต์ประมาณสัก หกร้อยปีครับ เอาคำของอิสยาห์มาจงตัดทางนะครับคริสต์มาสนี้เราจะเตรียมทางให้พระเยซูเจ้ามายังชีวิตเราโดยตรงได้อย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ เราฟังบทเทศของประกาศกอิสยาห์ในสัปดาห์ที่สองนี้กันนะครับ ในวันนั้นหน่อหนึ่งจะแตกออกจากตอของเจสซีกิ่งหนึ่งจะงอกขึ้นจากรากของเขา พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะพำนักอยู่เหนือเขา คือจิตแห่งปรีชาญาณและความเข้าใจ จิตแห่งความคิดอ่านและอานุภาพ จิตแห่งความรู้และความยำเกรงพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าเขาจะพอใจยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่พิพากษาตามที่ตาเห็น จะไม่ตัดสินตามที่หูได้ยิน แต่จะพิพากษาคนยากจนด้วยความชอบธรรม จะตัดสินอย่างเที่ยงธรรมเพื่อผู้ถูกข่มเหงในแผ่นดิน คำพูดของเขาจะเป็นเหมือนไม้เรียวที่เฆี่ยนตีผู้คนบนแผ่นดิน ลมปากของเขาจะประหารชีวิตคนอธรรม ความชอบธรรมจะเป็นดั่งผ้าคาดสะเอวความซื่อสัตย์จะเป็นเหมือนเข็มขัดคาดบั้นเอวของเขา สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ เสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคและลูกสิงห์จะหากินด้วยกัน เด็กคนหนึ่งก็ยังนำมันไปได้ แม่โคกับหมีจะหากินด้วยกัน ลูกของมันจะนอนอยู่ด้วยกัน สิงโต จะกินฟางเหมือนโคเพศผู้ ทารกที่ยังไม่หย่านมจะเล่นอยู่ที่ปากรูงูเห่า เด็กที่หย่านมแล้วจะเอามือวางที่รังของงูพิษ จะไม่มีผู้ใดทำร้ายหรือทำลายทั่วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา เพราะแผ่นดินจะรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสมบูรณ์ ดังน้ำปกคลุมทะเล วันนั้นรากของเจสซีจะตั้งขึ้นเป็นเครื่องหมายสำหรับประชาชนทั้งหลาย จะเป็นที่แสวงหาของนานาชาติ และจะมีที่พำนักอย่างรุ่งโรจน์ นะครับ ก็เป็นกวีแท้จริงเลยนะครับอิสยาห์ บทพระวรสารนักบุญมัทธิวนะครับก็ เล่าว่ายอห์นบัพติสต์เอาคำเทศของพระกาศกอิสยาห์ให้ตัดทางให้ตรงนะครับ พระเจ้าจะเสด็จมาช่วยเราพระองค์ทรงยื่นมือเข้ามาในประวัติศาสตร์เพื่อช่วยเหลือเรา การหลุดพ้นจากบาปซึ่งเป็นเรื่องที่เราช่วยตัวเองไม่ได้ เหมือนเราอยู่ในสภาพบาปทำดีไม่ขึ้น เครื่องบูชาชดเชยบาปของเราไม่มีค่าพอเราต้องรอคอยคนคนนั้นมาช่วยเรา การกลับบ้านครั้งนี้จึงเป็นอัศจรรย์ตัดทางให้ตรงมันไม่ใช่ทางธรรมดาเป็นพระเข้ามาช่วยเรา ต้องมีใครคนหนึ่งสูงส่งเหนือมนุษย์ฉุดเราออกมาจากกองบาป ให้อภัย ยกโทษแก่เราเขาคนนั้นต้องมาจากสวรรค์เอาตัวเองไปรับโทษแทนเรา นะครับ แต่ประเด็นสำคัญของท่านยอห์นคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมร่วมมือกับท่านผู้นี้ที่จะเสด็จมา อย่าเฉยเมยนะครับเพราะฉะนั้นบทพระวรสารในวันนี้เรื่องจากที่ยอห์นบอกว่าจงตัดทางให้ตรงคือเธอเตรียมใจเธอนะการช่วยให้รอดครั้งนี้เนี่ยพระจะมาหาเธอ ด้วยเครื่องหมายอัศจรรย์เลยคือเป็นเรื่องที่พระมาหาเธอโดยตรงไม่มีใครช่วยเธอได้ แล้วเธอต้องเตรียมพร้อม แต่ประเด็นสำคัญของท่านยอห์นคือเราต้องเตรียม พร้อมร่วมมือกับท่านผู้ที่จะเสด็จมานี้ อย่าเฉยเมย คำเทศของยอห์น ก็แรง ผู้ใดแนะนำให้เจ้าหนีการลงโทษที่กำลังจะมาถึง จงประพฤติตนให้สมกับที่ได้กลับใจแล้วเถิด เรานำเอาบรรยากาศที่ยอห์นเตรียมจิตใจผู้คนให้รับฟังพระเยซูเจ้ามาเตือนกันในคริสต์มาส ว่าเราต้องเตรียมใจของเรา เพราะชีวิตของเราต้องการความช่วยเหลือจากเบื้องบนแทรกเข้ามาในชีวิตของเราเช่นกัน หลายเรื่องที่เราไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้เราต้องขอพระแทรกเข้ามาเพราะบางอย่างเราทำไม่ไหวแล้ว คำเทศของยอห์นมีนัยยะของการเลือกแฝงอยู่ เราจะรับพระเจ้าเพื่อความรอดพ้นหรือไม่รับ เพื่อพบกับความพินาศอ๋อมีความรอดพ้นถ้ารับพระเจ้าก็มีความรอดพ้น ไม่รับพระเจ้าก็มีความพินาศ แท้จริงไม่ใช่เรื่องผิดเราควรมีความสุขความสนุกสนานในเทศกาลคริสต์มาส คริสต์มาสที่ไม่รื่นเริง ไม่ชื่นชมยินดีไม่สนุกสนานนี่สิผิดปกติ แต่ในขณะที่เรารื่นเริงชื่นชมยินดีนั้น เราพอจะจดจำได้ว่าเรามีความสุขอยู่นี้จนมีความหวังสุขต่อเนื่องไปในโลกหน้านั้น เพราะท่านผู้หนึ่งที่บังเกิดมาเพื่อเราและทำลายความตาย อันเป็นเหตุของความทุกข์ออกไปจากชีวิตเรา เราจดจำได้ ด้วยการสวดภาวนาและร่วมพิธีมิสซารับศีลอภัยบาป แบ่งปันสิ่งของปัจจัยแก่คนด้อยโอกาส ฟังพระวาจาเรื่องราวขององค์พระกุมารเจ้าและนำมาใคร่ครวญบ้างในช่วงคริสต์มาสสี่สัปดาห์ที่เราอยู่ในการเตรียมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ เราทุกคนนะครับ กำลังอยู่ในช่วงเตรียมคริสต์มาส เพราะชีวิตเราต้องการความช่วยเหลือจากเบื้องบนแทรกเข้ามาในชีวิตของเราเช่นกัน หลายเรื่องที่เราไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้ ขอให้เราได้ทูลพระเยซูเจ้าตรงๆนะครับเราต้องการความช่วยเหลือพระองค์แทรกเข้ามาในชีวิตของเราแล้วแทรกเข้ามาในประวัติศาสตร์ของเราแล้ว ข้าแต่พระเยซูเจ้าโปรดมาบังเกิดในดวงใจของลูก ข้าแต่พระกุมารเจ้าโปรดมาบังเกิดในบ้านของลูกข้าแต่พระกุมารเจ้าโปรดมาบังเกิดในดวงใจของคนในครอบครัวของลูก สวัสดีครับ